ผมนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาสนะครับ ปัจจุบันเป็นจิตแพทย์ครับสำหรับสัญญาณโรคซึมเศร้าในปัจจุบันนะครับ เราต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเศร้าอย่างเดียว หลายๆคนเข้าใจผิดว่าโรคซึมเศร้าคือแค่เศร้า จริงๆไม่ใช่นะครับ ความเศร้าเนี่ยสามารถเกิดในคนปกติได้ แต่ในส่วนของโรคซึมเศร้าเนี่ยจะประกอบกับอาการอื่นอีกหลายอย่างนะครับ อย่างแรกคืออาจจะมีความเศร้าที่มันคุกคาม คือเศร้ามาก เศร้านาน หรือบางทีไม่มีเรื่องกระตุ้นให้เศร้าก็เศร้า แต่ในโรคซึมเศร้าบางคนอาจจะไม่รู้สึกเศร้านะครับ อาจจะเป็นรู้สึกว่าความสุขหายไป ทำอะไรก็ไม่มีความสุข สิ่งที่เคยชอบทำก็ไม่อยากทำนะครับ ร่วมกับการกินการนอนผิดปกติ บางคนนอนมาก บางคนนอนน้อย บางคนกินมาก บางคนกินน้อยก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของสมาธิที่แย่ลงนะครับ ความรู้สึกมั่นใจตัวเองจะน้อยลง ถ้าเป็นมากๆอาจจะเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนแรง ทำให้ทำการทำงาน การเรียนหรือการใช้ชีวิตเนี่ยแย่ลง ถ้าเป็นมากๆไม่ได้รับการรักษาอาจจะไปมีอาการในส่วนของการอยากฆ่าตัวตาย อย่างแรกนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าความเศร้าเนี่ยมันเริ่มคุกคามแล้วมันมีปัญหามากกว่าแค่เศร้าอย่างเดียวเนี่ย สิ่งแรกเราตั้งสตินะครับ ลองจดรวบรวมดูก่อนว่าอาการของเรามีอะไรบ้าง เราลองดูซิว่ามันมีสาเหตุอะไรชัดเจนหรือเปล่า ลองแก้ที่สาเหตุดูในเบื้องต้น แต่ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ มันมากเกินสาเหตุหรือบางทีมันไม่มีสาเหตุ หรือพยายามแก้แล้ว บางทีเรื่องที่กระตุ้นมันหายไปแล้ว แต่มันก็ไม่โอเค โดยเฉพาะถ้าเกิดมีคำว่าอยากตายขึ้นมาเนี่ย ไปหาคุณหมอเลยดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเกิดขึ้นได้รวดเร็ว และมันเกิดกับใครก็ได้ ดังนั้นถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยปัญหาอาจจะหนักขึ้นเราจะแก้ได้ยากนะครับสำหรับประโยคที่เราไม่ควรพูดกับคนไข้ซึมเศร้านะครับ อย่างแรกก็คือเป็นคำพูดในเชิงลบนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเลย ไม่ว่าทำไมเธอไม่แข็งแรงล่ะ ทำไมเธอไม่พยายามล่ะ ทำไมเธอไม่หยุดล่ะ คำเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นยิ่งการเป็นบั่นทอนนะครับ คำ คำพูดที่มันเป็นเชิงลบเนี่ยจะไม่ได้ช่วยทำให้เกิดคนไข้เกิดฮุดซืบแต่ประการใด หลายๆคนเข้าใจผิดว่าเนี่ยต้องกดดันไปหรือทำให้เกิดความฮึกเหิม อันนั้นอาจจะใช้ได้กับบางคนที่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า ขนาดคนปกติที่ไม่โรคซึมเศร้าเนี่ยฟังแล้วบางทียังรู้สึกแย่เลยนะครับ อันนั้นอย่ามาใช้กับกรณีของคนเป็นโรคซึมเศร้าเด็ดขาด คำพูดกดดันก็คือคำพูดกดดันไม่ใช่ไม่ใช่การช่วยเหลือนะครับ อันนั้นสิ่งที่เราควรจะพูดก็คือคำพูดที่เราเป็นการแสดงความห่วงใย การแสดงความรักเหล่านี้ไม่มีปัญหา ถ้าเราไม่แน่ใจว่าจะพูดอะไร ฟังเขาให้มากครับ ฟังก่อน ฟังด้วยความตั้งใจ เพราะบางทีเนี่ยบาง บางครั้งเนี่ยหลายๆคนอยากจะได้คนรับฟัง เขาอยากจะได้ระบาย แต่บางทีมันไม่รู้จะคุยกับใคร ถ้าเราเข้าไปช่วยไปรับฟังเนี่ยอาจจะตอบโจทย์หลายๆเรื่องทำให้เขาผ่อนคลายหรือรู้สึกว่าความเศร้าลดลงได้อย่างมากเลยทีเดียวปัจจุบันนะครับเรื่องความรู้เรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยเรามีความรู้เยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ใครๆก็เข้าใจแล้วว่ามันคือโรคที่สามารถรักษาได้ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามีตัวเราหรือคนรอบข้างเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า สิ่งแรกแนะนำคือไปหาหมอเลยนะครับ แล้วก็อย่าเก็บเอาไว้เพราะว่ายิ่งเก็บไว้นานการรักษาก็จะยิ่งยากขึ้น ถ้าเราไปเร็วการรักษาก็จะง่ายกว่านะครับ ถ้าไปหาคุณหมอแล้วเนี่ยเรามีข้อข้องใจเราอาจจะจดบันทึกไว้ก่อน แล้วก็ถามคุณหมอได้เลย เพื่อให้เราทำความเข้าใจที่ถูก เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตที่อาจจะมีถูกหรือบางทีไม่ถูกก็ได้ บางทีบางคนอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับโรคดังนั้น ถามคุณหมอให้เยอะนะครับ เมื่อคุณหมอเนี่ยประเมินแล้วและตรวจประเมินแล้วจริง ๆ ว่าเป็นโรคซึมเศร้าจริง ๆ นะครับ และคุณหมอก็จะมีการสั่งยาให้ยาปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันปลอดภัยมากและดีมาก หลาย ๆ คนเนี่ยรู้สึกดีเกือบจะแทบปกติในเวลาไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือน แต่ว่าสำคัญคือการรักษาเนี่ยจะจำเป็นต้องต่อเนื่องนะครับจำเป็นต้องรักษากินยาต่อเนื่องเพื่อให้เกิดการหายขาด เพราะถ้าเกิดหยุดยาเองไปปรับยาเองหลังจากนั้นเนี่ยหรือไม่ได้มาตามนัดเนี่ยโรคอาจจะกำเริบกลับมาและอาจจะเป็นหนักกว่าเดิมได้ ดังนั้นสนับสนุนให้หาหมอกินยาให้ครบต่อเนื่อง แล้วรักษาให้หายขาดกันเถอะครับ
Vejthani Victory for Life.
ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆจากโรงพยาบาลเวชธานี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่าง และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ